สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดู วิธีการติดตั้งแล้วก็ config ตัว vSAN ESA กันนะครับ ก่อนที่เราจะไป config เนี่ยเรามาดู เขาเรียกว่าการเตรียมงานที่เราเตรียมไว้ก่อนนะครับ ในตัว environment ที่เราจะมาดูการติดตั้งแล้วก็ config ESA เนี่ย เราได้มีการติดตั้งนะครับตัว vCenter แล้วก็ build ตัว Data Center ขึ้นมาแล้วหนึ่ง หนึ่ง Data Center แล้วก็จะมี vSAN ESA Cluster นะครับ ตั้งมาแล้วหนึ่ง Cluster สำหรับเตรียมเอาไว้ทำตัว vSAN ESA นะฮะ ซึ่งก็จะมี host หรือ ESXi เนี่ยทั้งหมดสามเซิร์ฟเวอร์นะครับ จอยเข้ามาแล้วนะครับ ดังนั้นเราจะข้ามในส่วนขององค์ความรู้ในเรื่องของตัวการสร้าง vSphere Cluster มาแล้วนะครับ เพื่อที่จะให้วิดีโอคลิปนี้ไม่ยาวมากนัก ดังนั้นท่านที่ ยังไม่เข้าใจในส่วนของ สองเนื้อหาที่เป็น vSphere Cluster นะครับ ก็ฝากกระตุกไว้ให้ไป ศึกษามาก่อน นะครับ แต่ถ้าดูคลิปนี้แล้วเพื่อจะเอา concept ในเรื่องของตัว vSAN ESA เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ vSAN นะครับเป็นเรื่องของตัว Virtual SAN นะในยุค ในเป็นเป็นชื่อของ การบริหารจัดการเราเรียกว่า Storage นะครับในค่ายตระกูลของ บริษัท VMware นะฮะ เราเอา vSAN มาใช้อะไรนะครับ vSAN นะครับ ก็เหมือน SAN ในสมัยก่อน ก็ SAN ย่อมาจาก Storage Area Network ใช่ไหมครับ vSAN ก็คือเป็น Virtual SAN Storage Area Network นะครับ แต่ว่า vSAN เนี่ยนะครับ V ย่อมาจาก Virtual เนี่ยนะหมายความว่า Virtual คือเสมือนจริงนะครับ ก็เหมือน build ตัว storage device ที่เป็น มีความสามารถในระดับ SAN เนี่ยเสมือนจริงขึ้นมา แต่ตัวนี้จะเป็น Software Define นะครับ อะไรขึ้นที่ขึ้นต้นด้วย Virtual เนี่ยให้เราคิดถึงว่ามันเป็น Software Define คือมันไม่มีอยู่จริงนะครับ ใช้ตัวซอฟต์แวร์เป็นคนเป็นตัวเขียน ทีนี้เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ยแล้วมันมีประโยชน์อะไรอย่างไรเนี่ย ผมคงไม่ได้ลงลึกไปถึงขนาดนั้น เอาเป็นภาพสัง overview แล้วกันนะครับ ก็ตัว performance ในเรื่องของตัว vSAN เนี่ย ก็จะมีตัวพวก throughput พวก ไอ ออป และพวก latency ที่ต่ำกว่า ก็คือประสิทธิภาพสูงนี่เอง performance สูงนะครับทำไมมันสูง เพราะว่ามันใช้ตัว ความสามารถของตัว local disk ที่เป็นแบบ ที่อยู่ใน ESXi อ่าสมมตินี่ ESXi ตัวที่สาม ESXi ตัวที่สี่ และ ESXi ตัวที่ห้านะครับ ใน vSAN Cluster นะครับ จะใช้จะ require ที่สาม host เป็นอย่างต่ำนะครับสาม host เป็นอย่างต่ำจะเป็น vSphere Cluster เนี่ย require แค่สอง host ก็ทำได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องอฝากท่านไปศึกษาต่อว่ามันมีอะไรที่เหมือนกันอะไรที่ต่างกัน ในส่วนของตัว vSphere Cluster กับ vSAN Cluster นะครับ นี้เรากลับมาดูที่ vSAN นะฮะแล้วแล้วย่อไอต่อมาด้วยคำว่า ESA คืออะไรครับ E ย่อมาจาก Express S คือ Storage A คือ Architecture นะครับ ก็เป็นแบบ Express Storage Architecture หมายความว่า Storage สถาปัตยกรรมที่ Software Defined Storage แบบใหม่เนี่ยมาด้วยความ Express คือรวดเร็วสูงขึ้นในการที่จะ access ตัว storage นั่นเอง ก็คือสูง performance สูงขึ้นกว่าตัวก่อนนะตัวก่อนมันคือ โอ เอส เอ อ่านี่เราทวนกันนิดนึงนะครับ โอ เอส เอ มียังไงอะไรบ้างเนี่ยเราก็ได้ได้ในคลาสได้เรียนรู้ไปแล้ว แต่ว่าสำหรับท่านที่เพิ่งฟังเนี่ยก็อาจจะยังคาใจอยู่ก็ไปแตกกิ่งเอานะครับ เราจะโฟกัสที่ vSAN ESA ก่อน และ vSAN ESA มีเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เกิดขึ้นมากับยุคตัวเวอร์ชันล่าสุดของ vSphere เอ่อหรือ vSAN แปด นั่นเองนะครับ ก็คือเวอร์ชันล่าสุดถูกพัฒนาถูกพัฒนามาให้มีความสามารถที่สูงขึ้นทำไมต้องสูงขึ้นมาเป็น ESA เพราะว่าเนื่องจากตัว Data Center ยุคใหม่เนี่ยมัน require ในเรื่องของความเร็วความเร็วในการเข้าถึงตัว storage นะครับ ในการที่รองรับกับเรื่องของ Big Data latency ต้องต่ำ เพราะว่าตัวแอปพลิเคชันส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะเป็นเรื่องของ เอ ไอ แล้วก็ Machine Learning เพราะฉะนั้น Data Store ในระดับ Cloud Provider เนี่ยก็จะต้อง need หรือ require ตัวเอ่อเขาเรียกว่าตัว performance ค่อนข้างสูง เพื่อเพื่อไปเพื่อไปสู่โลกของการแข่งขันนั่นเองนะครับ ไปสู่โลกของการแข่งขัน เพราะนั้นก็อธิบายไว้เป็นบทสังเขปนี้เรากลับมาดูครับว่าเอ่อ requirement ของตัว vSAN ESA เนี่ยเราจะ build หรือเราจะสร้าง หรือจะเราจะ install and config vSAN ESA ได้เนี่ย requirement ของมันนะครับขั้นต่ำนะครับ ซี พี ยู ซี พี ยู เท่าไหร่กี่ core จะไม่ได้ไม่ค่อยไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่า ซี พี ยู สมัยใหม่เนี่ยมันตอบโจทย์อยู่แล้ว แต่ขอแค่เป็น ซี พี ยู ที่มีทำ virtualization ได้นะครับขอโทษทีผมมักไม่ค่อยจำตรงนี้ แต่ผมจะจำในส่วนของที่ตัวที่เป็นแรมนะครับแรมนะฮะแรมเนี่ยจะใช้อย่างน้อยสุดนะครับ ที่จะ build ตัว vSAN ESA ได้เนี่ยแรมจะต้องต่อ host นะครับ ต้องคือ ห้าร้อยสิบสองจิกอ่าก็คิดดูว่าก็เยอะพอสมควรนะฮะ ห้าร้อยสิบสองจิกแล้วตัวเอ่อ network นะครับ network Network เนี่ย requirement ขั้นต่ำนะครับ ถ้าเป็น vSAN ESA ขั้นต่ำก็คือ Network ต้องต้อง LAN card ยี่สิบห้า จิกขึ้นไปนะครับ LAN card ยี่สิบห้า จิกขึ้นไปนะครับ แล้วก็ hard disk hard disk hard disk จะต้องเป็นเอ่อ NVMe เท่านั้นนะครับ NVMe SSD เท่านั้นนะครับอ่าแต่ผมเรียกว่า hard disk แล้วกันนะครับ เป็นเทคโนโลยีแบบ NVMe เท่านั้นนะครับอ่าย้ำนะว่าเท่านั้นนะครับ และอย่างน้อยต้องใช้สี่ลูกขึ้นไปครับ สี่ลูกขึ้นไปอ่าอันนี้เราเข้าใจเรื่องของตัวเราเรียกว่า hardware requirement แล้วนะครับ ที่จะมาทำ vSAN แบบ ESA นะฮะเมื่อเราเข้าใจเสร็จปั๊บ เราจะมาดูโจทย์ดูตาตัวโครงสร้างหรือ infra ของเราที่เราเตรียมเอาไว้ ในที่นี้ผมจะใช้ตัว ESXi อันนี้เป็นตัว ESXi ต้องแจ้งด้วยว่าเป็น ESXi ตัวเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับ ไม่ใช่ตัวเซิร์ฟเวอร์ simulate ตัวเซิร์ฟเวอร์จริง ก็คือจะจะใช้เซิร์ฟเวอร์จริง ๆ มาในการในการทำแลบนี้นะครับ ผมจะใช้เซิร์ฟเวอร์แค่สามตัวพอนะครับผมมีอยู่หกตัว แต่ผมผมใช้สามตัวพอมาเพราะมันเป็น minimum requirement ตัว ESXi ตัวที่จะใช้ว่า ESXi ตัวที่สามนะครับ ผมตัวใช้ตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้านะครับ เอามาเล่นในการนี้ แล้วก็ผมมี LAN card อยู่สองใบ ใบบนเนี่ยไอตัวสีฟ้าเนี่ยเป็น LAN card สิบ gig มีสองพอร์ต ต่อเข้ากับสวิตช์สิบ gig อันนี้จะเป็นทำเรื่องของตัวเอ่อ network traffic ที่เป็น management นะครับ management management แล้วก็จะมี LAN card อีกใบหนึ่งไอสีชมพูเนี่ยเป็น LAN card เอ่อร้อย gig นะครับ เป็น LAN card ร้อย gig ต่อเข้ากับสวิตช์ร้อย gig ตัวนี้จะทำเป็นวิ่ง traffic ของ vSAN แล้วก็ vMotion ให้มันวิ่งสอง traffic นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าร้อย gig เนี่ย requirement มันเหลือๆนะครับ ถ้า vSAN อย่างเดียวใช้ขั้นต่ำยี่สิบห้า นั้นให้ vMotion มาวิ่งนี่ด้วยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องเข้าใจตามนี้ว่าเราจะจะเล่นตามทรงนี้ เพราะฉะนั้นตัว config เนี่ยนะครับ ผม config ในตัวที่เป็นเอ่อ network virtual network ไว้หมดแล้วนะครับ นี้เรามาดูนิดนึงตัวเอ่อที่เป็น LAN card ตัว สิบ gig เนี่ยที่วิ่ง management เนี่ยเราจะต่อกับเขาเรียกว่า default standard switch ชื่อ vSwitch ศูนย์ อันนี้มันจะถูกสร้างมาเลยเมื่อท่านติดตั้ง ESXi นะครับ แต่ผมมา config เพิ่มตัวสีชมพูนี่เป็น distributed switch นะครับ เพื่อที่เพื่อที่จะใช้กับเรื่องของ ESA มันต้องใช้ distributed switch นะครับ vSAN ESA นะครับอาศัยความสามารถของ distributed switch เพราะฉะนั้นตัว distributed switch จะ uplink ต่อเข้าตัวที่เป็น LAN card นิก นิกร้อย gig นั่นเองนะนี่คือโครงสร้างของตัว lab ของเรานะครับ ทีนี้ผมสร้างตัว data virtual data center หรือ software defined data center เสร็จแล้ว แล้วก็ software defined เอ่อ vSAN ESA cluster เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เป็นยังไม่ได้ enable ตัว vSAN ESA นะ แค่สร้างเป็น cluster แล้วก็ตั้งชื่อรอไว้เฉยๆนะครับสำหรับท่านที่มาดูคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวจะงงว่า เอ้ยตกลงมันต้องตั้งชื่ออย่างนี้หรือเปล่า ชื่อ cluster เป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ ไม่เกี่ยว นะเมื่อเราเข้าใจโครงสร้างตัว Network หรือตัวไดอะแกรมเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมจะลบ drawing ทิ้งแล้วนะครับ ท่านต้องเข้าใจตามนี้นะครับ เมื่อเราเข้าใจตามนี้แล้วผมจะลบ drawing ทิ้ง หลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มนะครับ มา verify ตัว vSAN ESA เนี่ยนะครับ ผมจัดการสร้างตัว distributed switch มาแล้ว ชื่อว่า ITIKZ Distributed Switch ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วมี port group มาหนึ่ง port group ชื่อว่า ดี พี จี ขีด vSAN ขีด vMotion เพราะว่า port group เนี่ยผมจะเอาไว้ใช้วิ่งในส่วนของ traffic ที่เป็น vSAN traffic กับ vMotion traffic นั่นเองตามตามที่ไดอะแกรมที่เราได้อธิบายไป คือจะวิ่งบนบนการ์ดที่เป็นร้อยกิก โอเคไหมครับ โอเคนะเมื่อเรามา modify แล้วเราก็กลับไปดูที่ inventory นะครับ ไปดูที่ host แต่ละตัว มันจะต้องมีขา virtual adapter นะครับ virtual adapter ที่ สร้างไว้สำหรับวิ่งเรื่องของ service vMotion แล้วก็ vSAN คือผมสร้างไว้ชื่อว่า วี เอ็ม เค หนึ่ง นะครับ สำหรับน้องใหม่ที่เข้ามาดูคลิปนี้เลยเนี่ยไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าคุณต้องไปทำความเข้าใจก่อนว่า วี เอ็ม เค มันคืออะไร แล้วก็ วี เอ็ม นิค คืออะไร ถ้าไปดูที่ physical นะครับ adapter มันจะตั้งชื่อว่า วี เอ็ม นิค นะส่วนที่เป็น วี เอ็ม kernel adapter มันจะตั้งว่าชื่อ วี เอ็ม เค วี เอ็ม เค ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไปเรื่อยๆนะครับ หรือเราจะเรียกว่า วี นิค ก็ได้ครับ เมื่ออ่าผมทำตามไดอะแกรมนั้นแล้วเนี่ยผมต้องผมได้มาแล้วสร้างตัว วี นิค ขึ้นมาหนึ่งตัวที่แต่ละ host แล้วไอ้เจ้า วี นิค เนี่ยจะต้องวิ่งที่เป็น vMotion Service นะครับ บวกหนึ่งก็บวกหนึ่งก็คือมันจะวิ่งมากกว่าหนึ่ง Service ก็ vMotion กับ vSAN ตามโจทย์ที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วทุกๆ host จะต้องมีขานี้เสมอนะครับ ถ้าไม่มี vSAN คุย vSAN Traffic จะวิ่งคุยกันไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัว vMotion ก็จะวิ่งคุยกันไม่ได้ อ่าเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ตัวที่เป็น ไอ เขาเรียกว่าอ่าเวลาเรา config vSAN เนี่ย มันจะเกิด error นะ มันก็จะฟ้องขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะ และในที่นี้เนี่ยให้ท่านสังเกตดูนะเพื่อเป็นต่อยอด อันนี้อาจจะเป็นตอนที่หนึ่งนะครับ Build vSAN ESA ให้ท่านเห็น แล้วถ้าเป็นตอนที่สองอาจจะทำในส่วนของตัวเนื่องจาก Network Card ร้อยกิกที่เราวิ่ง vSAN เนี่ย มันรองรับนะครับการ์ดร้อยกิกตัวเนี้ยมันเป็นรองรับเรื่องของตัว อาร์ ดี เอ็ม เอ ด้วย อาร์ ดี เอ็ม เอ ที่ใช้โปรโตคอล R อาร์ โอ วี ซี นะครับ ก็คือ Remote นะครับเอ่อ อาร์ โอ วี ซี ก็คือเอ่อ Remote เอ่อ อาร์ โอ วี ซี อาร์ ดี เอ็ม เอ ย่อมาจาก Remote Direct Access Memory นะครับ เราคลิกดูตรงนี้ได้ เมื่อเราคลิกดูที่ host นะฮะ สังเกตคลิกดูที่ host นะครับ ที่ host ก็คือตัว ESXi ตัวที่หนึ่ง แล้วเราลองมาคลิกดูตรงตัว อาร์ ดี เอ็ม เอ adapter เนี่ยครับ มันจะเขียนไว้เลยว่า ตอนเนี้ยตัว adapter เนี่ย ตัวที่เป็นไอไอ วี เอ็ม นิค สองเนี่ยนะครับ ก็คือตัว LAN card ร้อยกิกของผมเนี่ย มันจะมันจะอ่าเขาเรียกว่า detect เจอว่าตัวเนี้ยมันเป็นอ่ารองรับเรื่องของ อาร์ ดี เอ็ม เอ มันก็จะสร้าง driver ที่เป็น อาร์ ดี เอ็ม เอ driver ขึ้นมานะครับ แล้วก็ อยู่อยู่ที่เอ่อจับคู่กับที่ NIC อะไรก็คือ NIC วี เอ็ม NIC สองนั่นคือ LAN card ร้อย gig นั่นเองนะครับ ROCE เวอร์ชันหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือ RDMA over เอ่อ Channel Ethernet ตัวเวอร์ชันหนึ่งเนี่ย disable แต่ตัวเนี้ย LAN card ใบเนี้ยมันรองรับเวอร์ชันสองเลย มันก็ enable ที่เวอร์ชันสองอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้า สาม ตัวเนี้ยมี LAN card ยี่ห้อเดียวรุ่นเดียวกันนะครับ ตัว RDMA support เนี่ยก็จะต้องตัวจะต้องไป enable ตัว ROCE หมด อันนี้เดี๋ยวอาจจะไล่ทำในตอนที่ สอง เพราะว่ามันต้อง config หลาย step อยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้เรามาดูก่อนว่ากลับไปที่ cluster นะครับ เราจะมา enable ตัว vSAN ESA cluster นะครับ ตาม requirement ตรงนั้น ซึ่งตัวฮาร์ดแวร์ของเราเนี่ยตอบโจทย์ requirement ทุกอย่างแล้ว ทีนี้เรามาในหน้าต่างของตัว cluster ปั๊บใช่ไหมครับ แล้วเราก็มาดูเรื่องตรง configuration นะครับ แล้วก็ scroll down ลงมาเนี่ยเราจะมาถึง vSAN นะครับ vSAN ยังไม่มีอะไร เพราะว่าเรายังไม่ได้ enable service ขึ้นมา เราก็คลิกที่ service นะครับ ที่ service พอคลิก service ปั๊บเนี่ย มันก็จะบอกว่าคุณจะ config vSAN เอช ซี ไอ ไหม หรือจะ config vSAN Compute นะครับ vSAN Compute Cluster นะ Cluster ที่เป็นแบบ Compute หรือจะเป็น vSAN Max อันนี้เราจะได้เรียนรู้กันต่อไปนะครับ แต่วันนี้เราจะโฟกัสที่ vSAN เอช ซี ไอ ก่อน เราเอาค่าปกติก่อนนะครับสองตัวนี้มีเพิ่งมีมาใหม่ใน vSAN แปด เพราะฉะนั้นเราก็มาดูครับว่าตัว config ตัว vSAN เอช ซี ไอ เนี่ยนะครับที่เป็นจะมาเล่นกันเนี่ยนะครับเราจะเล่นแบบตัว Single Site vSAN Cluster หรือเราจะเรียกว่าเป็นแบบ Standard Cluster ก็ได้นะครับ เพราะนั้นเราก็จะ config ตัวที่เป็นใน vSAN Single Site นะครับ เพื่อเป็นการเป็นการสาธิตให้ดูว่าเวลาเรา build ตัว vSAN ESA แล้วเนี่ยนะครับหน้าตาหน้าต่างมันจะได้มาเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผมอาจคงไม่ได้อธิบายในส่วนของ vSAN OSA กับ ESA ว่าเวลา disk มัน require เนี่ยจะมันจะไปมันจะไป require แบบไหน แต่ว่า title ให้หน่อยก็ได้ครับ ถ้า vSAN OSA เนี่ยมันจะมี OSA แบบ OSA คือ Original นะครับ Storage Architecture นะครับ มันก็จะมีมันก็จะมีสองแบบ แบบแรกก็จะเป็นแบบ Hybrid นะครับ Hybrid นะครับ ก็คือลูกผสมนะระหว่าง เอส เอส ดี กับ HD นะครับ อันที่สองก็เป็น All Flash All Flash นะครับ All Flash อ่า All Flash A Flash นะ A Flash All Flash นะผมใช้คำว่า เอ เอฟ แล้วกันนะครับ All Flash ใน All Flash ก็จะมี requirement ที่ต่างจาก Hybrid นะครับอ่าอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็มันจะมีวิธีการจัดการ แต่ถ้าเป็น ESA เนี่ยเป็น ESA นะครับอ่ามันต้องการ All Flash แน่ๆ แต่แล้ว All Flash เนี่ยดิสต้องเป็น NVMe เอส เอส ดี ด้วยและสี่ก้อนจำได้ไหมฮะ NVMe เอส เอส ดี สี่ก้อน ในสี่ก้อนเนี่ยวิธีวิธีคิดของมันก็คือในแบบเอาเฉพาะแบบเอ่อ ESA นะครับ ก็คือถ้าถ้าตัว NVMe สี่ก้อนนะครับ ในยุคเก่าเนี่ยมันจะต้องมีถ้าสมมุติเรามีสี่ก้อนอย่างนี้ ในยุคเก่าที่เป็น โอ เอส เอ เนี่ยมันจะเอาไปก้อนหนึ่งไปทำเขาเรียกว่า cache ไปทำ cache ให้กับตัว vSAN และที่เหลือถึงจะเป็น capacity แต่ถ้าเป็นแบบใหม่เนี่ยเป็น Express Storage เนี่ยมันจะเอาทุกตัวมาตัดส่วนหนึ่งไปทำ cache นะครับแล้วก็ที่เหลือไปทำ capacity ซึ่งจะใช้จะใช้ประโยชน์ได้สูงสุด optimize ได้สูงสุด แล้วก็จะเร็วด้วย เพราะว่าทุกตัวจะมี cache เป็นของตัวมันเอง มันเวลามัน cache ตัวมันเองกับเอ่อ capacity ตัวมันเองยังไงก็ต้องเร็วอยู่แล้วครับนะตามหลักธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับ นั่นคือข้อแตกต่างระหว่างของแบบ โอ เอส เอ กับ อี เอส เอ นี้เราก็มาดูว่าวิธีการ config เลยดีกว่านะครับ เราก็ไป config เลยครับ เพื่อให้คลิปนี้ไม่ยืดเยอะนะครับวิธีการ config แบบ single นะครับ เมื่อเราเราติ๊กมาแล้วเนี่ย ถ้ามันทุกอย่างมัน requirement ตัวฮาร์ดแวร์มันตอบโจทย์หมดทุกอย่าง ตัว config ตรงนี้จะขึ้นมาเป็นสีฟ้าฟ้านะครับ ให้เรา config ต่อได้ แต่ถ้าตัวนี้ไม่ขึ้นสีฟ้าเนี่ยก็แน่นอนว่าฮาร์ดแวร์ทั้งตัวเซิร์ฟเวอร์ทั้ง สาม ตัวอาจจะไม่ compat ในเรื่องของอุปกรณ์บางตัว เราก็ต้องไปตรวจสอบ ซึ่งมันก็จะมีบอกตัวที่เป็น error หรืออะไรอยู่แล้วนะครับ เราก็ไปตรวจสอบตรงนั้น ทีนี้สมมุติว่ามันตอบโจทย์แล้วเราก็คลิก config นะครับ พอ config ตรงนี้เท่านั้นแหละนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตัว vSAN เนี่ยนะครับ ตัว vSAN เนี่ยนะมันจะบอกว่าไอ้ compatibility check เนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของ เอ็ม อี device can identify ก็คืออาจจะเป็นมีปัญหาในส่วนของความ compatible นะครับ ที่ตัว ESXi เนี่ยมันมีทั้งหมดนะครับ มี host กี่ตัวมันก็จะเรียงมานะครับ ทีนี้ในในความที่เป็นคำเตือนตรงเนี้ยผมยอมรับได้คือมันเป็นแค่คำเตือนนะครับ มันยังไม่ได้เป็น error ซึ่งมันมันน่าจะบิวผ่านนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของตัว Certified VMware ก็คือหมายถึงว่าไม่ได้ผ่านการตรวจสอบจากตัวบริษัท VMware นะ กับไอตัวฮาร์ดแวร์ที่คุณจะใช้เนี่ยนะครับ เพราะนั้นผมไม่สนผมบอกว่าผมยอมรับได้ ผมก็คลิก enable ตัว vSAN ESA แค่นี้เองครับนะแต่ถ้าแต่ถ้าท่านไม่ไม่ไม่ enable ก็จะเป็น vSAN OSA ธรรมดา แต่ถ้าท่านจะฮาร์ดแวร์แล้วก็ดีไซน์ตัวเซิร์ฟเวอร์ที่ท่านซื้อมาต้องการใช้ระบบ ESA อยู่แล้วเนี่ย ไม่งั้นจะซื้อ LAN card ร้อย gig มาทำไมสวิตช์ร้อย gig มาทำไมใช่ไหมครับ ถ้าจะใช้แค่ OSA มันมัน require ไม่ถึงอยู่แล้วถ้าเป็น OSA แบบ All Flash เนี่ยมัน require ตัว LAN card หรือ Network Traffic เนี่ยที่เป็นเอ่อที่เป็นเอ่อ เอ็น ไอ ซี เนี่ยแค่สิบจิกก็พอนะครับ เพราะนั้นเราก็ต้อง enable ESA เพราะเราต้องการใช้ตัวนี้ ต้องการใช้ตัว capacity หรือลงทุนซื้อของไปแล้ว อย่างนี้เป็นต้นเราก็กด next ครับพอกด next เนี่ยตัวนี้เนี่ยผมก็ขออนุญาตไม่อธิบายไม่อธิบายในเบื้องลึกนะครับ ใช้ค่า default ไปก่อนนะครับ ใช้ค่า default ไปก่อนอ่าก็สามารถใช้ได้ ซึ่งตัวหนึ่งที่เป็น อาร์ ดี เอ็ม เอ support จริงๆจะเปิดตอนนี้เลยก็ได้ แต่ว่าเราจะไม่เปิด เราจะยังไม่ใช้ความสามารถของ อาร์ ดี เอ็ม เอ นะครับ อันนั้นเป็นทำเป็นตอนที่สองเราก็คลิก next นะฮะพอคลิก next เสร็จปั๊บ มันก็จะมามองให้ว่า เฮ้ย ตอนนี้เนี่ยทั้งตัวสาม host ของคุณเนี่ยนะครับ ทั้งสาม host ของคุณเนี่ย มันมี ตัวดิสนะครับ ตัวดิสเนี่ย อยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผมลืมบอกไปตัวดิสของผมเนี่ยนะครับก็จะมี ด้วยกันทั้งสิ้น ตัวดิสเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งสิ้นนะ host ละ แปดก้อน ก้อนละ ก้อนละเก้าร้อยจิกนะครับแปดเก้าเจ็ดสิบสองก็คือต่อหนึ่ง host เนี่ยผมจะมีประมาณเจ็ดเทราไบต์อย่างนี้แล้วกัน เจ็ดเทราไบต์เพราะนั้นถ้าเจ็ดเทราไบต์เนี่ยสามตัวเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดคูณไปเป็นยี่สิบเอ็ดประมาณยี่สิบเอ็ดเทราไบต์ เพราะประมาณทีนี้ทางตัว vSAN เนี่ยมันมันบอกว่าตอนเนี้ยมัน unclaim นะเห็นไหม unclaim storage ทั้งหมดอ่ะยี่สิบจุดเก้าหกก็คือยี่สิบเอ็ดเทราไบต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ของมันเนี่ยทั้งสาม host เนี่ยมีแต่ว่ามัน unclaim นะ unclaim หมายว่ายังไม่ได้เคลม ยังไม่ได้เคลม เพราะอะไรครับ เพราะตรงนี้ incompatible อยู่เห็นไหมครับ คือถ้ามัน compatible เนี่ยมันจะเคลมให้เลยมันคือมันจะเลือกเข้ามาเลย แต่ถ้ามันเป็น incompatible เราต้องมา manual บังคับมันเอง เพราะฉะนั้นผมก็บอกว่าได้ผมยอมรับได้คำเตือนไม่เป็นไร อันนี้การเคลมเนี่ยเราจะต้องมาดูว่านะฮะมันจะเคลมในส่วนของที่เป็นเอ่อไอตัวที่เป็น เนี่ยแล้วถ้าดูอย่างนี้เนี่ยมันเป็น disk mode นะครับพอ disk mode แล้วเราก็จะงง ถ้าเราจะเปลี่ยนมุมมองตรงนี้ใหม่ใหม่เนี่ยก็เป็นเป็นแบบ host นะครับเป็นแบบ host มุมมองแบบ host เราก็จะเห็นว่าเฮ้ย host ตัวที่สามเนี่ยมีดิสทั้งหมดอยู่ แปด ก้อนเนี่ยแต่เป็น incompatible หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยเราไม่ต้องเลือก cache หรือไม่ต้องเลือก capacity เราจะเอาทั้ง แปด ก้อนเนี่ยยัดเข้ามาเป็นทั้ง cache ทั้ง capacity จำได้ไหมฮะตัว ESA เดี๋ยวมันจัดการให้มันเอง เพราะนั้นผมบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยผมก็เลือกหมดเลย ผมก็กลับไปที่มุมมองของ disk mode disk size ตัวเนี้ยผมก็เลือกแค่เคลมตรงนี้เองครับเคลมให้หมด เห็นไหมฮะเคลมแบบมันจะมี cache กับ capacity ไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่ายังไงเราจะใช้ทั้งหมดของตัว ทั้งสามลูก ไอ้ทั้งสาม host และแต่ละ host เนี่ยมีแปดลูกนะครับ ซึ่งรวมแล้วมันจะได้ประมาณเอ่อยี่สิบเอ็ดเทราไบต์ นะครับหลังจากนั้นพอผมบอกว่าเฮ้ยบังคับ เอ่อบางมันจะไม่ in มันจะ in มันจะไม่ compatible ก็ไม่เป็นไร แต่ผมจะเคลมเข้ามา ผมก็กด next นะครับ พอกด next เข้ามาเนี่ยมันก็จะบอกว่ามีสาม host นะ คุณจะ add host อื่นเพิ่มไหมไม่ add แล้วก็คลิก next นะแล้ว summary แล้วก็คลิก next นะ finish พอ finish เสร็จปั๊บเนี่ยเท่านี้แหละครับ ก็เป็นเป็นการเอ่อ config ติดตั้งแล้วก็ config ตัว vSAN ESA นะครับ ซึ่ง ไม่ได้ยุ่งยาก จากแต่ก่อนที่เป็นการติดตั้ง vSAN แบบ โอ เอส เอ นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะทำการเขาเรียกว่าเนี่ย build ตัว vSAN Data Store นะครับ ที่กวาด ตัว local disk ทั้งสามทั้งสาม host เนี่ยเข้ามานะครับ เป็น pool ตรงกลางก็คือประมาณ ยี่สิบเอ็ด จิก นะครับ เดี๋ยวมันจะกวาดเข้ามา มันจะใช้เวลา build นิดนึงนะครับ วิธีการตรวจสอบง่ายๆ ก็ไปดูที่ Data Store มันจะเนี่ยมันจะเริ่ม build เข้ามาแต่ capacity ยังเป็นศูนย์นะครับ เพราะว่ามันยัง build ไม่เสร็จ เพราะนั้นต้องใจเย็นๆรอมันนิดนึงนะครับ ต้องใจเย็นๆรอมันให้ build เสร็จตรงสังเกตที่ตรง recent task ก็ได้ครับ ตัวเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีการ build ตรงใช้เวลาเนี่ย อันนี้คือเครื่องจริงนะครับ ตัว capacity ค่อนข้างสูง ตัวนี้แรมเนี่ยต่อเครื่องเนี่ยก็หนึ่งเทราไบต์แรมนะไม่ใช่ฮาร์ดดิสก์นะครับ แต่ว่ายังไงเนี่ยตัวการ build ครั้งแรกก็ต้องรออยู่ดี ดังนั้นถ้าสมมุติว่ามัน build เสร็จแล้วนะครับ ถ้ามัน build เสร็จแล้ว Data Store ตรงเนี้ยมันก็จะกวาดมาเป็น pool ตรงกลาง ให้ Cluster vSAN Cluster นี่ใช้ได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิก เราก็สามารถใช้ได้ เราจะลง Virtual Machine จะอะไรก็แล้วไป นั้นตอนนี้เนี่ยก็เป็นตอนตอนตอนที่มาเข้าใจมาทำความเข้าใจเพิ่มในส่วนของการติดตั้งนะครับ vSAN แบบที่มาใหม่กับเวอร์ชันแปด ที่เรียกว่า ESA นะครับ ก็จะมีเนื้อหาสาระประมาณนี้ ถ้ายังไงก็ จะเป็นจบตอนที่หนึ่งไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวตอนที่สอง จะมา demo นะครับหรือสาธิตให้ดูในส่วนของการ config ตัว vSAN แบบ ESA และบวกความสามารถของ อาร์ ดี เอ็ม เอ ที่ใช้โปรโตคอล อาร์ โอ ซี อี เวอร์ชันสอง กันอีกต่อไปนะครับ เพราะนั้นขอจบในตอนที่หนึ่งใน เนื้อหาความรู้ในการติดตั้งและก็การ config ตัว vSAN นะครับ ตัว vSAN ESA สังเกตว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัว error อะไรมันจะหายไปหมดแล้วใช่ไหมครับ ตอนแรกมันบอกไม่มี Data Store ไอ้ที่เตือนเนี่ย ผมไม่พาท่านไปดูเองแหละ แต่พอมันมี Data Store ที่เป็น vSAN Data Store ปุ๊บ ไอ้คำเตือนของตัวแต่ละ host มันหายไป ทำไมมันถึงหายไป เพราะว่าถ้าไม่มี Data Store มันจะติดตั้งตัว Virtual Machine ที่ที่ใช้บริการ Cluster ไม่ได้นะครับ มันจะติดตั้งไม่ได้ แต่เดี๋ยวมันมี Data Store ขึ้นมาเสร็จปั๊บเนี่ย เจ้าตัว Cluster เนี่ยก็จะ create ตัว Virtual Machine ขึ้นมาตัวหนึ่งเป็น background เบื้องหลังที่เราไม่รู้หรอกว่ามันเอามาทำอะไร แต่มันคือตัว agent สำหรับการดูแลเอ่อ service ของ cluster นะครับ ในยามที่ตัวเอ่อ vCenter ไม่อยู่นั่นเองนะครับ ก็ผมได้ทำคลิปไปหมดแล้วพวกนี้ก็ฝากท่านไปศึกษาเพิ่มเติมเอาแล้วกัน เพราะนั้นผมขอจบคลิปนี้ในเรื่องของการทำความเข้าใจการติดตั้งการ config ตัว vSAN ESA ไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันทีในตอนที่สองสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ